อะไรกันเนี่ยบ้านหลังนี้เซลอยู่เหรอถ้าอย่างนั้นก็เอาเลยสิใช่แล้วเพื่ออนาคตของเราใช่ ยินดีด้วยนะ ได้บ้านเป็นของเธอแล้วเธออยู่ข้างล่างแล้วกันนะมิลเลอร์ได้ห้องสดใส รูมี่ได้ห้องร็อกส่วนโซอี้ได้ห้องแสนหวาน เริ่มจากอะไรดีอ๋อมัชเมลโล่ดีไหม อ๋อจริงเหรอใช่บ้านของเราสามารถเป็นมัชเมลโล่ได้นะนี่ไงออกมาเลย นี่ใช่แล้วแบบนี้ เสียบเข้าไปแล้วก็ค่อยๆร้อยเลยนะจ๊ะ โอ้แล้วก็ม้วนม้วนม้วน ดีจังเลยเอาไว้ตรงนี้นะ หอมจังเลย ใช่แล้ว <laughs> เชิญนั่งได้เลยจ้ะ ดีจังเลยฉันชอบสุดๆเลยอะ ถ้างั้นตกแต่งหน่อยดีมากโอเคจ้าจัดไปเลยนี่ไงถ้าอย่างงั้นเดี๋ยววาดรูปให้
Wow!
ดีจัง ฮะเฮ้ยสุดยอดเลยอะ สุดยอดเลยใช่ไหมะเอารูมี่มาแล้ว ขอบใจนะจ๊ะ ไม่เป็นไรจ้านี่ไง อ่ะลองดู ว้าวเยี่ยมเลย งั้นก็มาพูดคุยกันดีกว่า ไปบอกมิล่าดีกว่า
Hey.
ไม่ละเดี๋ยวฉันกำลังสร้างห้องอยู่เอานี้ได้มะได้เลยจัดไปจ้ะ นี่ระบายสี สีขาวมันน่าเบื่อโอ้ใช่ ขอสีนี้ก็แล้วกันนะโอเค เยี่ยมไปเลยโว้แบบนี้เหรอ เรียบร้อย เอาไฮไฟหน่อยจ้ะ แล้วตรงนี้ล่ะ เอาจริงด้วย นี่ดู hoodie สิสวยหรือเปล่าโอเคมาตัดกันเลยนะนี่ตัดตรงนี้เลยจ้ะ ใช่เป๊ะเลย ทีนี้ก็ห่อด้วยนะอ๋อแบบนี้เหรอ ดีจังเลยงั้นก็ระบายสีหน่อย เฮ้ดูดีมากๆเลยล่ะ นี่ใส่พรมหน่อย ฉันเอาของมาให้แล้วจ้ะเฮ้ย ว้าวดีจังเลยนี่ไงโอ้ดีมากๆเลยล่ะ ฮะสวยจังฉันเองก็ชอบนะเนี่ย มันนุ่มสุดๆเลยอ่ะนี่เหมือนกับอยู่ใน teddy bear เลยนะเนี่ย
Hey!
เฮ้ยแล้วห้องฉันล่ะ โอ้ฉันอยากจะสร้างแล้ว ได้แป๊บหนึ่งนะ ห้องของเธอต้องวัดก่อน แบบนี้เหรอ ใช่ ค่อยๆตัดแล้ว แบบนี้เลย นี่ใส่กาวนะ แล้วก็วางตรงนี้เยี่ยมเลย ส่วนกำแพงเราจะใช้เจ้านี่ ดูนี่สิ เอาแล้วแปะเอาไว้ได้เลยเอางั้นก็ตกแต่งหน่อยดีมะฮะใช่แล้วใช่แล้ว แบบนี้ไง อ้าวเยี่ยมไปเลยนะ จ้าสุดๆไปเลยนี่ไงไฮไฟหน่อย อ้าวนี่เราได้ดวงดาวมาแล้วนะ ได้แล้วละจ้ะ สุดยอดไปเลย
Yay!
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ เฮ้ยนี่เป็นอะไร ฮะสาวๆห้องฉันล่ะ
Woohoo!
เอ้าห้องของเธองั้นเหรอ โอ้ยเหนื่อยจัง
Whew.
ขอดื่มอะไรหน่อยนะ โซอี้เดี๋ยวช่วยมา เชิญนั่ง ฉันอยากจะได้ห้องสดใสแบบนี้ละเอ้า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสินี่ไง อ๋อจริงด้วย อ๋อขอสกิตเตอร์นะ
Mmm.
อ๋อเปิดเลย อ้าวดีจังว้าวสุดยอดฮะเอาสีไหนดีอันนี้เหรอฮะใช่แล้ว อร่อย โอเคจ้ะ นี่วางตรงนี้เลยนะ ว้าวนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้ดีจังเลย <laughs> ทีนี้ก็วางไว้เป็นพรม สุดยอด ตกแต่งสักหน่อยนะเป็นไง แล้วตรงนี้ก็มีช่อดอกไม้ ฮะจริงด้วย นี่ไงจ๊ะ ว้าวติดให้เป็นของตกแต่งชอบมากยังไงก็อย่าลืมกด subscribe แล้วโซอี้เธอชอบเปล่า
Delicious.
ฉันชอบฉันรักเลยล่ะนี่จ้า อร่อยจังเลย COE ว้าวโซอี้เหรอใช่ยินดีด้วยนะ
Yummy.
ฮะเฮ้ยแล้วบ้านของเพื่อนล่ะเป็นไงบ้างนะ สาวๆเราไม่อยากกินมาก
Oh, yes!
เฮ้ยขอบใจนะแต่ว่ามิล่าล่ะมิล่า มิล่า เฮ้ยฉันมาแล้ว
What?
ไปไหนล่ะ <laughs> รับได้แล้ว
Thanks.
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรเฮ้ยฉันมาแล้วว่าไงเอาไว้ตรงไหนดี
Huh?
อ๋อรู้แล้ว นี่ขอยืมหน่อยนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ ถ้าอย่างนั้นก็เอาคลุมตรงนี้ แล้วก็ใส่กาวร้อน นี่ไงล่ะ
Hmm.
อ๋ออะไรขาดไป อ๋อใช่แล้วใช่แล้วแบบนี้ยังไงล่ะจ๊ะปะโถให้ตายสิเอ้าเจอแล้วเจ้านี่ไง แล้ววางไว้ด้านบน นี่เรียบร้อยเลยนะ ใส่ตรงนี้ แล้วก็ตกแต่งให้เรียบร้อย นี่ยังไงล่ะจ้าเรียบร้อยแล้ว
Yay!
เอาขอบใจ เชิญเลย ว้าวดีจังเอาไว้ตรงนี้นะ ได้เลยจ้า นี่แขวนไว้ตรงนี้ว้าวมีกระเป๋าด้วย ใช่ใช่ใช่ฉันชอบมากเลย
Yay!
เออแล้วฉันล่ะ เอานี่หน่อยมะ เอาขอบใจ <laughs> ดีจังมิล่าเธอมีน้ำใจมากเลย ถ้าอย่างนั้นก็ขออันนี้แล้วกันฮะอะไรอ่ะ
Hey!
ขอหน่อยสิ ได้จะได้ เดี๋ยวทำให้มันใหญ่ขึ้นหน่อย ทำไงดีอ่ะ ขอบใจจ้ะ ชะดาเป็นไงเรียบร้อยแล้วนี่ยังไงล่ะ แล้วก็ห่อ นี่ทำตรงนี้ได้เลยนะ ว้าวดูดีจัง อ๋อแล้วก็สีดีอ่ะ ฮะติดไว้ตรงนี้ได้เลยใช่แล้วล่ะ จากนั้นก็ใส่ตรงนี้เลยจ้ะว้าวสุดยอดมากๆเลยอ่ะ โอ้โหดูดีชะมัด แล้วตรงนี้ก็ร้อยเชือกเลย ใช่ยิ้มหน่อย ฮะดูดีมากๆเลยล่ะฮะดีจังเลยอ่ะใช่เชิญเลยจ้ะเฮ้ยเชิญทางนี้เลยนะคะ ว้าวดีจัง ขอบคุณนะ อ๋อ ง่วงแล้วสิ เฮ้ยฝันดีนะจ๊ะ เอ้าอะไรอ่ะฮะเราเสียงอะไรเนี่ย ฮะโซอี้เธออีกแล้วเหรอ เฮ้ยกินหนมมะ เดี๋ยวฉันจะแบ่งให้นะเอาไปเลยจ้าฉันตามสบาย ฉันนั่ง อู้ได้โต๊ะแล้ว นี่ใส่เวเฟอร์หน่อย ต้องใส่ครีมก่อนนะ ใช่ติดไว้ตรงนี้เลยนะ อ้าวทำให้เป็นขาแล้วนี่ไงใส่ gummy หน่อย perfect ดีจังเลยนะ เอ้าแล้ว ของเพื่อนๆล่ะจริงด้วยนี่ไง ต้องวางอะไรหน่อยนะ สาวๆเชิญเลยจ้ามานั่งดื่มชากันดีจังเลยฉันตามสบายนะ ว้าวนี่มันอะไรกันเนี่ย ใช่ฉันดื่มเลย อ่ะลองดื่มดูค่ะ ขอบคุณมากเลยนะ โซอี้แล้วเธอล่ะ อร่อยจังเลย ขอกินหน่อยสิ ได้ นี่ไงครึ่งหนึ่งของเธอ เฮ้ยพวกเธอเนี่ยกินเยอะจัง ฮะก็อร่อยอ่ะ มันอร่อยจริงๆนะใช่อร่อยมากๆเลยล่ะ เฮ้ยเจอแล้วนี่ไง
Oh my
โอ้แม่เจ้านี่เลอะขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยสวยละ งั้นต้อง ใช้ขาไง ขอ กรรไกรมะไม่อยากจะได้เมนทอสเอ้านี่ไงได้แล้ว โอเคเพนเลย ไม่อย่าเพิ่งจ้า เราจะต้องเอาขนมออกก่อน ใช่แบบนี้แหละห่อเลย แล้วก็ค่อยๆวาดเลยนะ ตัดตรงนี้ได้เลยจ้ะเอา1 อัน2 อัน เรียบร้อยแล้ว นี่ไงเสร็จแล้วล่ะ เอาแปะไว้ตรงนี้ ว้าวสวยจังเลย นี่ใส่ palette อายแชโดว์ แล้วก็แปรงอะนะ เฮ้ยมาแล้วนี่ไงล่ะ แต่ว่ายังขาดอะไรไป นี่ไงตกแต่งหน่อย อู้เจอแล้วบอมปอมไง ติดไว้เลยดีจังเลยนะว้าวมิลล่าสุดยอดเลย อ่ะเชิญนั่งเลย
Thanks.
อ๋อดีจังเลยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ นี่เธอแต่งหน้าเหรอ ใช่เธอนั่งได้เลยจ้ะ
Wow!
อยากจะไฮไลท์หน่อยไหม
Oh, yes!
อันนี้มาเช็ดหน้าออกสักก่อนนะขอบใจ เดี๋ยวแต่งหน้าให้นี่เชื่อใจได้เลย ใช่ใช่ใช่แบบนี้แหละนะ อ้าวใช่แล้วนี่ไง เป็นไง ดีมะ ฮะดูดีมากชอบเปล่า เฮ้ยทำได้ไงอ่ะใช่เธอนั่งได้เลยจ้ะ ฉันจะแต่งให้เธอสวยๆเลยนะ นี่ไงเรียบร้อย อะไรเนี่ย ฮะ มันอะไรเนี่ยยายโซเอโทษที มันนี่เลย โซอี้เร็วเข้า เดี๋ยวช่วยนะ นี่ไม่เป็นไรแล้วล่ะ
Hey!
<laughs> พวกเธอเนี่ยนะ LaLiLuช่วยทำของตกแต่งให้ฉันหน่อยสิ
Please?
ได้เลยจ้ะ ถ้างั้นต้องเอาลูกปิงปองมา เจาะรูเข้าไปเลย ทีนี้ก็ใส่เจ้าสกรูได้แล้วล่ะ แล้วก็เอาจานมาเลย โอเคตัดเลยนะ เรียบร้อย นี่ใส่กาวหน่อยนะ ค่อยๆแล้ว เอาแปะไว้ รอแป๊บหนึ่งนะมันยากหน่อย ใช่เอ้ยเหนื่อยจัง ค่อยๆแล้วค่อยๆหน่อยโอเค ได้แล้ว นี่จ้ะ เอาห้อยไว้เลย ว้าวดูดีมากเลยล่ะว้าวว้าวว้าวสวยชะมัดเลย อ๋อดีจังฉันภูมิใจในตัวเธอมากเลยนะล่ะลิลูอยากจะร้องเพลงแล้วสิ <laughs> เธอน่ะชอบร้องเพลงจริงๆเลยนะ สาวๆมาเปิดคอนเสิร์ตเหรอ นี่ไปว่ายน้ำมะ
Huh?
ว่ายน้ำเหรอ
Hey!
LaLiLuช่วยหน่อยโอเคได้นี่ไงสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้เอ้าใช่ใช่ใช่ตรงนี้เอาวางไว้เลยเนาะ นี่ได้แล้วล่ะ เราเน่ะได้อุปกรณ์มาครบแล้วเรียบร้อยทีนี้ก็ปริ้นออกมาเลย ติดกาวไว้ตรงนี้นะ โอ้ได้แล้วละจ้าโอเค ตัดครึ่งหนึ่งเลย แล้วก็เอาออกมาครึ่งหนึ่งแบบนี้เอาติดไว้เลยนะ ใช่ แล้วก็แปะไว้ตรงนี้เลยละ อ๋อยังขาดอะไรไป โอ้นี่เหรอ โอเค จัดไปได้เลย ชดา เรียบร้อยแล้ว ฮะดีจังเลยอะนะใช่ใส่น้ำเลย นี่ไงเรียบร้อย ปล่อยลูกบอลลงสไลเดอร์ โอ้ดีจังเลย ฉันอยากจะเล่นน้ำ <laughs> เชิญเลยจ้ะโซอี้
Whee!
สนุกจัง เยอะโซอี้ระวังหน่อยสิ ตาฉันแล้วนะ ไม่ต้องกลัวมันไม่ลึกหรอก ว้าว ลงมาแล้วล่ะ <laughs> ชอบไหมบ้านของ Huntrix ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะ แล้วเจอกันตอนต่อไป